ธงชาติอเมริกานะครับคุณผู้ชม ติดไว้หน้าบ้านนะครับ เฉลิมฉลองวันชาติอเมริกาวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันชาติสหรัฐนะครับ ผมจะติดตั้งธงนะครับ ไว้หน้าบ้านนะครับ เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ ติดธงชาตินะครับ เฉลิมฉลองวันชาติอเมริกาวันพรุ่งนี้นะครับ 4th of July.